เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
แต่ว่าแต่ว่าภาพมันมีออกมาเป็น
มีภาพหลุดออกมาเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไม่ทราบเหมือนกันก็อาจจะเป็นช็อตที่เดินใกล้กันพอดีมั้งครับแต่เออก็เป็นเพื่อนกันจริงๆไม่มีอะไรครับ
เออ
ไปประเทศไหนมาเคน
ไปเกาหลีกันมาจริงไหมคะ
ก็ผมตามไปเที่ยวครับผมไปเที่ยวอยู่แล้วครับผม
ไปที่ไหน
ไปไปที่ไหนอะคะ
อืมไปเกาหลีครับ
ไปไป ไปเกาหลี
ไปไปเมื่อไหร่คะไป
เกาหลี
นานแล้วครับสักพักแล้วครับผมสักพักแล้ว
แล้วโดยส่วนตัวเราเห็นภาพหรือยังครับกับภาพคู่นี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไงครับผมก็ไปเที่ยวกันแก๊งเพื่อนๆครับ
นี้ เออ
ในเมื่อภาพออกมาอย่างนี้กลัวจะแบบมีปัญหาแบบแบบคนจะจับตามองมีคนก็แอบ
เออ
ก็แค่นี้ก็จับตามองพอแล้วฮะก็ผมบอกว่าเพื่อนก็คือเพื่อนครับผมไม่มีอะไรครับ
แฟนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาเขียนลงว่าเราไปกันสองต่อสองอะไรอย่างนี้
ก็ยังจับ
อ๋อไม่ได้สองต่อสองแน่นอนครับผมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่ามีข่าวหนึ่งเขาบอกว่าเราควักกระเป๋าหลายแสนเลยช้อปปิ้งให้เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โหไม่ไม่แน่นอนผมเป็นคนขี้งกครับผม
เออเรียกว่าไปเที่ยวกันเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมคนคนขี้งกมากครับ
เราไม่ได้จ่ายอะไรช็อปเชิปอะไร
เออ เออ
ไม่ไม่ไม่แน่นอนฮะไม่ครับ
ให้เขา
แล้วตัวเดือนเขาว่าไงบ้างอะคะ
ก็ไม่ว่าไงครับผม
อะไรคะ เป็นทริปกี่วันอะไรยังไงคะไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปเที่ยวอ๋อน้อยครับน้อยวันครับน้อยวันครับสองวัน
เออเคนครับมันมีอีกข่าวหนึ่งเหมือนประมาณว่าอักษรย่อเป็นตัวเราเลยว่ากินชะนีไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นโคโยตี้นักศึกษาแล้วก็สาวในผับอะครับเออรู้สึกไงบ้างข่าวนี้
อ๋อก็ อืมไม่ไม่ไม่น่านะฮะ
อืม
ผมก็เลือกครับผม
เออ แล้วโดยส่วนตัวเราไปเที่ยวกลางคืนบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับไม่บ่อย
เออแล้วยังเป็นยังไงบ้างกับข่าวนี้มันคนมองว่าเราเหมือนชายเจ้าชู้เลยอะไรอย่างนี้
ก็เฉยๆครับก็อยู่ที่ข่าวแหละครับก็ถ้าเขียนให้เจ้าชู้ก็เจ้าชู้ฮะ
เออ ไม่ซีเรียสข่าวนี้เนาะ
ก็เฉยๆฮะ
อืม
เคนถามถึงละครนิดนึงแบบว่ามีคนวางพี่แอนวางตัวไว้ตกลงไงครับ
เอออันนี้ยังไม่ทราบต้องถามพี่เอดีกว่า
สามีตีตา
อืม
เคนไม่ได้รู้เรื่อง
ยังไม่ได้คุยเลยครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวลองถามพี่เอดู
แล้วมีละครเรื่องใหม่ เรามีละครเรื่องใหม่อ่ะ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนจะมีแล้วครับผมเนี่ยเดี๋ยวลองสัมภาษณ์พี่เอดูเลยได้ครับ
ถามถามถึงทริปนั้นอีกนิดนึงนะเป็นไงสนุกไหมคะไปเจียดเวลาไปเที่ยวมา
ก็ไปน้อยครับไปน้อยก็ถือว่าพักผ่อนแหละครับ
เออยังไงบ้างไปไหนมาบ้าง
ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ก็อยู่ใกล้ๆแถวแถวนั้นนะเหมือนแบบได้บรรยากาศเฉยๆอะไรเงี้ยมีเวลาน้อยก็เที่ยวน้อยครับ
เพื่อนประมาณกี่คนคะที่ tag team ไปกัน
สิบกว่าคน
อ๋อ ก็ลองถาม แล้วเราเครียดไหมนี้จับตามองกับเดือนตลอด
ก็เออก็น่าจะให้เกียรติผู้หญิงนิดนึงฮะก็อย่าจับตามองมากถ้า ถ้าผมจะคบใครผมบอกเองจริงๆไม่ต้องมาจับคู่ให้อะ
ต้องแบบว่าห่างจากเขามากขึ้นไหมระวังแบบภาพหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ก็มันเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วอะครับผมก็ไปเที่ยวกันหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ช่วงนี้ผมก็ทำงานเยอะหน่อยก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไปหรือไปไหนมากนัก
แล้วเรามีเป็นตัวจริงเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างงี้ไหมคะเคน
อะไรนะครับ
มีแบบตัวจริงของเราอะไร
เอออย่างถ้ามีก็จะบอกครับถ้ามีก็คงได้เห็นกันนะ
แต่คนที่เป็นข่าวๆมาก็คือฟันธงว่าเป็นเพื่อน
อันนั้นเป็นเพื่อนไม่เป็นเพื่อนก็อาจเป็นแบบเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ